มาค่ะ มาเก็บหน่อไม้ไปแกงกันนะคะ วันนี้ กินแกงหน่อไม้ ฝนตกหน่อไม้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ แกงแหนงหน่อไม้นี่อร่อย นี่ค่ะ แกงแซ่บๆ เลย แกงใส่เห็ดเผาะเนาะจ้ะเนาะ ไปแกงใส่เห็ดเผาะแซ่บๆ นี่ค่ะ หน่ออวบๆ เลย เบิดไปเนาะ กอนี้แหนงเกิดดีดี นี่ค่ะ แหนงหนึ่ง ขาวๆ เลย นี่ค่ะ แหนงหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาสับกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว แล้วก็มีอันนึง นี่ค่ะ ค่ะ พอได้แกงย้อนอยู่จ้ะ ไปแกงใส่เห็ดเผาะแซ่บๆ จ้า ค่ะ เสียงเครื่องบิน ให้เบิ่งบรรยากาศค่ะ บรรยากาศดีดี โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ